ตอนนี้
พามาเมืองป่า
จักหน่อยสิพา
เดี๋ยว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 
<laughs>
โอ้ยสอนปลาบูไงพี่น้อง โอ้ยว่าอยากเอ้ยตีข่อยบ่ทันอยากเล่นสงกรานต์หมูเปียกเบิดเอามันก็ดิ้นดิแท้
มันไม่จับออกขึ้นง่ายๆนึง
เอาปกติ ปกติปลาบูบ่ดิ้นเนาะ โอ้ยแม่จับซื่อๆดอกละจับซื่อๆจับโซ่เพิ่น
เพิ่นหาหาใส่กล้องเพิ่นหาใส่กล้องชื่อดอก
นั่นเห็นมั้ง
แม่ปลาบู
จับโซ่เพิ่นซื่อๆว่าตัวใหญ่เจ้าคือตัวใหญ่แต่อีแม่
เพิ่นหาใส่กล้องซื่อๆดอก
นะมันหาใส่กล่อง <laughs> โอ้ยปลาบูปลาบู
ตัวตัวหอยก็เทียตัวตัว
โอ้ตามซ้อนแต่อ้ออ้อ
ตัวหน่อยก็ตัวนั้นอีก
ว้าย
ตัวที่มันอยู่ในกระบะนะยาย ตัวน้อยก็ตัวหมูข่อยกินเมื่อนั้น
เตี้ย ตัวนี้ประมาณจะขีดดิ
หมูข่อยกินเมื่อนั้นตัวใหญ่กว่านี้
จะขีดนี่ซ้ำนี่
จังว่าไม่ผิดแท้
แต่ว่ามื้อนั้นเกือบสองโล
พี่น้องละ ปูปลาบู
เท่าใดอะโลเก้า
ปลาบูปลาบ
เขาสิสั่งู ปานปลาเก๋า
ปลาบูเมื่อหมูข่อยกินเมื่อนั้นโลเก้าพุ่นนี้น่ะปีก
ปลาบู พี่น้องตามสวน ปล่อยปู
ปลาบูหมูข่อยกินเมื่อนั้นโลเก้า
ค่อยเปียกเบิดล่ะ
ก็บ่อนมาเห็น
ก็ขอจิตเออขอมาท่านถ่ายรูปอยู่ปลาบู
อุ้มขึ้นเลยบักปึง
ถ้าต้องถ่ายรูปกับปลาบูอันนี้ปลาคอ อันนี้ก็ปลาคอใหญ่ โอ้ย ไปอะซะโอ้ยก็จะซักเสื้อผ้าเบิดเลย โอ้ยเนาะ ทางทางนั้นก็คั่วป่า
ปกติเพิ่นสิบ่ดื้อ ปกติเพิ่นสิบ่ดื้อเลยล่ะ
เนาะที่จริงมันบ่ดื้อเด้มันบ่ค่อยดิ้นเด้ปลาบูน
เสียงคือหยังนี่ดิ
แม่นก็สุดยอดแล้วเนาะ
มันบ่เคยเห็นกล้องเด้อเด้อ ป้าบูตื่นกล้อง
อะไรเนี่ยอันนี้ปลาเข็งเออปลาเข็งตัวใหญ่อยู่
ปลาดุกเยอะหวัง
โอ้เทพปลาดุกก็มีบ่
ตัวเดียว
โอ้ปลาเข็งงามอยู่ โอ้ปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็งคือบ่ร้องอันซื้อปลาเข็งอันนั่นมาปล่อยแน่ปลาเข็งเกษตรน่ะแม่
แล้ว
ตัวใหญ่น่ะแม่
อยู่ในสาม
เตี้ย
นี่สา
ในสาใหญ่พุ่น
เตี้ยโอ้ยในสาใหญ่พุ่นมันวะ
เขาไปเอานี้เบิดโตหัวปอมๆหัวน้อยๆหัวหลี
อ๋อ อ๋อสาใหญ่พุ่น นายายท้องบ่อึดตาสาได้พี่น้องมีสามสาได้เนาะ นาเพิ่นทั้งหมดมีสามสาสาหนึ่งผุนสาหนึ่ง ผุนสาหนึ่งบาทผุน ปูสามสา
แค่ปลาหลด
อันนี้ สานี่บ่ค่อยมีป่าเนาะปลาทองเนาะ อันนี้ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็ง
มันมีปลาปลาตัวหนึ่ง
ปลาเข่งปลาเข่ง
ดุกสองตัวบ่แม่น
อันนี้ปลาข้อปลาข้อน้อยปลาข้อน้อย
เออปลาดุกสองตัว ดุกน้อยก็ดุกใหญ่
สวนยายทองบ่อึดแต่แนวผักก็มีเบิดสุอย่างสุแนว
อยู่นี่มีสามสาค่ะ
ผักก็มีเบิดปลาก็มีพี่น้อง
สาป่าได้เป็นสาละเลว
โอ้ย ไปอยากหัวก็จับปลาบูนั่นกันแหม่
เปียก
ฮะ
อยู่นี่มีสามสาสาป่าได้ว่ามันสาละเลว
ว่าแม่นสาบักทอบเป็นว่า
สาละเลว
ประมาณสาลาเลวติ โอ้ยออนซอนตัวปลาบูนึงหันเนี่ย เฮ็ดอันหนึ่งแล้วแซ่บหลายปลาบู เสื้อผ้าข่อยเปียกหมดเลย
กินตรงมาใหม่
เสื้อผ้าข่อยเปียกหมดเลยพี่น้องปลาบูดินใส่ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง
ล่างปลา
ยายทองเก็บปลา
แม่งบ่จ้ะ
เดี๋ยวสิถ่ายรูปกับปลาบูงามๆก่อนนะ <laughs> โอ้ยบรรยากาศนี่เด้อพี่น้อง สวนผักเพิ่นจักหน่อยก็ได้มาเก็บบักพริกนี่ล่ะ
ล่างไม่ทำล่างปลา
ก็เป็นอันนี้บักพริกเนาะ เป็นสวนบักพริกอันนี้อันนี้ปลูกว่าพันธุ์บ่นั่น โอ้ว่าหอมแดงบ่หรือหอมแดงเฮา
หอมแดงไง
หอมแดงไงอ๋อ
หอมบาน
หอมบ้านโอ้มันกอใหญ่ตัวล่ะ เมืองป่าแล้วก็มาเมืองผักพี่น้อง มีสุอย่างเลยสวนยายทอง อันนี้เด้อ๋อกอบ่บ่เท่าใดดอกบ่กอใหญ่สำคัญบ่หน่อยของบ่หน่อยกอใหญ่กว่านี้ ผักบัวนี่บ่เป็นดอกมันบ่ปะทอง
เป็นพวกบัวบาน
เอามันคือนานเป็นแต่
เป็นมันก็เป็นมันเป็นบ่ละเป็นพวกบัวบานละพ่อ
เด็ดไหมล่ะ ลองทองหนูพี่
แมวเมียวอ๋อแบบว่าเป็นกระเด็ดกินเลยจังดอ
ลองทองหนูพี่
แมวเมียวมาอ้อนแม่เอาขนมให้แมวกินน้ำแน่นั่น มันกินอยู่เด้แมว กินขนม
เอาตาบอกล่างปลานี่ไหม
แมวเมียวลูกหละมาหาแม่
แล้วมึงเนี่ยมันมันปวด
มาหวัดดีมาออกคลิปออกคลิปกัน
มันมันปวดได้ยี่ปิก
สวัสดีค่ะซื้อหยังนี่เขาซื้อหยังนี่ อ่าบ่มีซื้อ <laughs> แมวบ่มีซื้อ <laughs> หนูชื่ออะไรคะเอา บ๊ายบายก่อนมาบ๊ายบายแค่นี้นะคะคลิปนี้บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> แมวบ่มีซื้อเอาสีงามเลยเนาะ
มันอ้วนหลายหรือมันอ้วนหลายเจียว
มันบ่อ้วนดอกซ้ำนี่ มันต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดมันนี่มันจังอ้วน
มันซ้ายนั่น
อันนี้กับผู้ชายกันนั่นปะ
ซ้าย
อันนี้กับผู้ชายผู้ชายหมดเลย <laughs> ผู้ชายผู้ชายหมดเลยแม่ว่าไก่ผู้ชาย
ปุ่นยี่ปิก
<laughs> เออ
ยี่ปิกดีเดี๋ยวมันตื่นแล้วบอกบอกไง
อ๋อมันบ่ย่านหมาบ่เนี่ย
โอ้ยแต่หมา
ยานอยู่
อ๋อหมาย่านมันบ่
บอนบ่หัวซากัน
ยานกูเห็นแล้ว
มันบ่กัดกันมันบ่
กาด
บักจอนมานี่จอน
มันมาถือกันกับแมว
เตี้ย
กินน้ำกันกินน้ำกัน
จอนมา
มันไปไกลเขาเขาอืม
มันว่าไปมันอยู่น้ำกันได้พี่น้องโอ้
เอ้ยมันมีย่านไก่
แมวไปไกลแมวไปไกลมันนั่นเนี่ยไปไอ้ต้มหนาเขา
นั่น นี่ไอ้ชุดรอนี่อืมหน้าห้องเขาเขาหยังฮะนี่เขาบ่ได้เฮ็ดหยังให้เธอเด้อล่ะ
สิไปไกลเขาได้เนาะ
มันตบหนาเลยแล้วมันมันมันอยู่สีของมัน
เด้ น้องจอนเป็นหมาตะวางย่านแมวพี่น้อง <laughs> แล้วแมวตบหน้าด้วยนี่ถึงแมวตบหน้าเธอหนึ่งย่านเลยเห็นบ่
ตบหน้ามันตบที่ไหน
จอยนี่ซื้อถึงต้มมา
หมาพอดีตะกับไก่กับบ่นั่น
เตี้ย
ทั้งแกงอ่ะย่านไก่ตัวเดียว
ไก่น้ำตีเลย
เตี้ย <laughs> ย่านไก่
ทั้งแกงอ่ะทั้งหมาทั้งแมว
เออย่านไก่ตัวเดียวเตี้ยโอ้ยนอสัว